สวัสดีจากประเทศไทย จังหวัดยโสธร พี่น้องจ๋า มื้อนี้ขอพากย์เป็นภาษาอีสานเนาะจ้ะ จะได้อรรถรส เห็นก็ฮู้ว่าเป็นบ้านเนาะค่ะ บ้านของเจ้าของนี่ล่ะจ้ะ อยู่ยโสธร ช่วงนี้ฝนตกว่าซั่น น้องสาวว่าเขาเจ้าได้ปลาน้อยหลายๆ เอื้อยว่าซั่นเนาะค่ะ น้องเขยก็ถ่ายมาฝาก ฮู้ว่าเฮามักกินน่ะนะค่ะ พี่น้อง อาหารบ้านๆ หลานสาวเลือกปลาซอย แต่ว่าหั้นเลือกผิดเด้ค่ะ เขาเอาปลาน้อยๆ แต่เพิ่นเอาปลาน้อยไปไว้ฝั่งพุ้น <laughs> เอาปลาใหญ่มาไว้ทางนี้ ตามประสาเพิ่นนั่นล่ะจ้าเนาะ พี่น้องค่ะ นั่นล่ะ เขาเอิ้นฮักกันแพงกัน มีหยังก็เอาส่งให้กันกินเนาะค่ะ น้องสาวก็ส่งมาให้ทางอันนั้นเด้ ทางไลน์ ออนไลน์ แบบว่าอิ่มทิพย์พี่น้อง ปลา จะมีปลาซิว ปลาเข็ง ปลาหยังเนาะค่ะ แยกเฮ็ด แบบว่าตัวเล็กๆ ตัวน้อยๆ นี่จะเอาไปเฮ็ดหมก เขาเอิ้นไปหมกปลาพี่น้อง ทรายมักกินแฮงๆ ถ้าอันใดที่หมกแล้วมันมีกลิ่นใบกล้วยน่ะแหมพี่น้องคะ กลิ่นใบกล้วยแบบหอมๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ น่ะนะจ้ะพี่น้องคะ โอ้ย คิดฮอดบ้านแฮงๆ พี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้านหลาย ผู้ใดเป็นแหน่เนาะ นั่นล่ะจ้ะ วิถีชีวิตของชนบทก็ประมาณนี้เด้อค่ะ ผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อจ้ะเด้อ อันนี้น่ะ มื้อเช้านี้เพิ่นว่าเพิ่นได้มานะ เขาเจ้าเอามาให้เนี่ย เพิ่นเลยอ่อม บาดนี้รอบค่ำนี่ค่ะ รอบแลงมานี่ ได้มาอีก เพิ่นก็สิหมกหั้นนะค่ะ เฮ็ดหลายอย่าง บ้านเฮานี่ชอบเฮ็ดอาหาร เขาเอิ้นว่าสำรับอาหารก็คือมีหลายอย่างน่ะนะ อันนี้คือปลา ปลาแห้งที่ว่าไปใส่เบ็ดมาจากนาเด้พี่น้อง แล้วก็มาตากแห้งนั่นล่ะ มีแต่อาหารแบบว่าเขาเรียกว่าหยังล่ะ หาจากแบบบ้านๆ เฮานั่นนะค่ะพี่น้อง สดๆ จากนา อันนี้เพิ่นก็จะอ่อม มีใบกล้วยเนาะค่ะ แล้วก็ใบขมิ้น เพิ่นสิอ่อมใส่ใบ เอาใบขมิ้นมารอง มันจั่งหอม น้องสาวว่า นั่นล่ะ อันนี้กำลังทอดปลา ปลาแห้งพี่น้อง ปลาแห้งเพิ่นก็ได้หลายหลายเด้อ เพิ่นตากไว้ถ่าทรายแล้ว เพิ่นว่าเดี๋ยวเอื้อยกลับมานี่เอื้อยได้กินแท้ว่าซั่น แต่ว่าถ้าฝากมาน่ะมันแพงนะคะ ค่าฝากพี่น้องคะ เดี๋ยวกลับไปจะไปกินดอกว่าซั่น ปลาแบบเขาเอิ้นว่าปลาหยังแล้วที่แบบว่าบ่ได้เป็นปลาเลี้ยงเนาะ ปลาธรรมชาติพี่น้อง นำไฮ่นำนาเฮา อันนี้ใบขมิ้น น้องสาวกำลังล้างอยู่นี่จ้ะ เพิ่นเอามารอง เอามารองอะนะคะ เอามารอง ที่ใส่หมกมันจะหอมขึ้นหลายน่ะนะจ้ะ ในหั้นเฮาก็ตำเครื่องล่ะค่ะ พริก เหมือนบ้านทุกบ้านล่ะ พริก หอม ตะไคร้เนาะค่ะ แล้วก็ปรุงให้เรียบร้อย น้ำปลา ผงชูรสเข้าไปพี่น้อง อีน้อยๆ นี่ก็เป็นกำลังใจให้ <laughs> หรือเป็นการก่อกวนก็บ่รู้ <laughs> ไผสิหมกแบบใดก็หมกเนาะค่ะ แล้วแต่ แต่ว่าออกมาก็ให้มันแซ่บๆ คือตามที่เฮาต้องการค่ะพี่น้อง แซ่บไผแซ่บมันนั่นล่ะ ถนัดไผถนัดมันเนาะ บ้านทรายก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ง่ายๆ สบายๆ แซ่บตั๊วค่ะ อาหารบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักคือทรายแหน่ยกมือขึ้นนั่นล่ะ ทรายทางนี้น่ะนึ่งข้าวไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เตรียมกิน แล้วก็เอาย่างแบบว่าใส่ไฟอ่อนๆ ให้มันสุกแบบนี้หอมเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย